แมวเหมียวเล่นอะไรกัน <laughs> แมวเหมียวเล่นอะไรกัน เอ้าเล่นกันมีความสุขดีนะเหมียวเนาะ เล่นกันมีความสุขจังเลย มีความสุขกันดีอยู่กับธรรมชาติ เล่นกันอยู่กับธรรมชาติสบายใจ เด็กวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปางครับ นั่งเล่นก็มีนอนเล่นก็มี หยอกล้อเล่นกันสุขสันต์สบายใจ กระปูก็ขอนำภาพน้องๆเหมียว มีความสุขกันดีครับ หยอกล้อเล่นกันพี่ๆน้องๆน้องๆพี่ๆที่วัดโป่งชัย มากันคนละที่นะจะเป็นพี่น้องกัน <laughs> มาคนละที่มาอยู่ที่นี่ก็เลยเป็นพี่น้องกัน หยอกล้อเล่นกันได้สบายใจครับ พักผ่อนหย่อนใจพักผ่อนหย่อนใจ ส้มทอง ส้มทองมาเล่นด้วยละส้มทองมาเล่นด้วย <laughs> ส้มทองก็มาเล่นกับพี่ๆน้องๆน้องๆพี่ๆเอ้ามุดมุดหาทางหาทางแอบไม่เจอ <laughs> ทางแอบไม่เจอ หาทางแอบหากันไม่เจอ มีความสุขกันดีนะหลวงปู่ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียว ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ถ้าเด็กวัยขนาดนี้ก็กำลังเล่นกำลังซนกำลังสนุกเนาะ ถ้าโตขึ้นก็ไปอีกแบบหนึ่ง โตขึ้นเขาก็จะไปตามภาษาแมวใหญ่เนาะครับก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ